ตัสสะ
ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์
และความสุขของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้น
กาลนานเทอญ
จับแล้วทุกประเคนนะ
ได้หลวงพ่อรับ
ตั้งใจถวาย
เห็นแล้วปล่อยครับไม่ใส่อะไรแล้วเนาะละเลย
อนุโมทนาก็ถือว่า วันนี้เป็นวันดี เป็นวันดีนะ เป็นวันดีวันกตัญญูวันบุพการีนะ วันที่พวกเราก็จะมาสั่งสมบุญ สั่งสมความดีกันนะเป็นวัน ช่วงสงกรานต์สงกรานต์ก็แปลว่าความก้าวหน้านะชีวิตของพวกเรา ทุกๆคนจะมีความก้าวหน้าได้ ก็เพราะว่าเรามี กัลยาณมิตรนะเรามีมิตรดี สหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดี เราได้มา ปฏิบัติธรรม ได้มาเสียสละได้มาให้ เราก็จะเป็นผู้มี อริยทรัพย์มีทรัพย์อันประเสริฐ มีศรัทธามีศีล มีจาคะมีปัญญา ที่เจริญรุ่งเรือง วันใหม่ชีวิตใหม่ไม่เศร้าโศกมีชัยโชคชูช่วยด้วยกุศล เสียสละขยันหมั่นอดทน เป็นยอดคนพึ่งตนพ้นทุกข์จริง วันสงกรานต์วันใหม่ปีใหม่ใจสุขสี ทุกนาทีมีแต่บุญอบอุ่นยิ่ง ยิ่งให้ไปยิ่งได้มาอย่าชังชิง ขอชายหญิงอย่าทิ้งธรรม จากจำเริญ
สา
เดี๋ยว ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานะอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโควีนัสตุมาเตภวะวันตลโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสะ นิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพระลัง สาธุ อนุโมทนาสาธุสาธุ